จากบ้านนามาตั้งห้าหกปี คิดถึงคนดีคนดีที่อยู่บ้านป่า คิดถึงพ่อแม่ที่แก่ชรา
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวันหยุดสุดจี๊ดนะครับรายการที่จะพาทุกท่านไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ที่สนุกสนานจี๊ดจี๊ดกันนะฮะวันนี้ปฐมฤกษ์เลยกับเทปแรกของเรานะครับทางช่องจี๊ดทีวีเราจะไปจี๊ดกันที่ห้องอัดเสียงของพี่ภพวงคอนเฟิร์มครับพอดีผมทำเพลงไว้เพลงหนึ่งแล้วก็นัดกับเขาว่าจะไปใส่เสียงร้องในวันนี้ จะจี๊ดขนาดไหนเดี๋ยวตามไปเลยครับกับวันหยุดสุดจี๊ด
ซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อทองไปมัน
ไป
แล้วรีบแต่งงานมีลูก
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงห้องอัดเสียงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทักทายเจ้าของบ้านกันเลย
โอ้น้องตาวัน
เอาสวัสดีครับพี่ภพสวัสดีครับ
ดี เงินพอเมื่อไหร อายคนกระจอกอายมันคนกระจอก เจ้าหูไว้แน่ ผู้บ่เคยแค่กับชีวิตแม้กระทั่งน้องสาว อยู่ไปวันๆบ่มีอนาคต ทบทวนให้ดีนะเจ้าบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวจะเอายังคนอย่างอาย
อันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
เอามามาอัดเสียงไง
อัดเสียงอะไรฮะ
โอ้โหเพลงหลับฝันดี
เอานี่นี่ศิลปินเหรอฮะ
โอ้ผมบอลกะโปโล
เอาครับ คุณบอลนะฮะเนี่ยโอ้ขอบคุณคุณบอลครับวันนี้เราเจอคุณบอลมาถึงที่เลยนะครับ
ครับ สุดยอดเลยครับนักดนตรีนี่คนทำดนตรีเองด้วย เจ้าของบ้านด้วยทำดนตรีเองด้วย ทำห้องอัดด้วย สุดยอดเลยครับคนนี้ <laughs> เป็นนักร้องด้วย
ผมยกเครื่องเสียงด้วยนะครับ
ยกเครื่องเสียงด้วยเป็นคอนวอยด้วย
คนหรือหนูเนี่ย
คน
คนหรือหนูวันนี้หนูอัดเพลงนะครับ
คนเนี่ย
ตัวเล็กมากครับ
ไออันนี้เขาอัดเสียงตรงเท้าเลยเหรอฮะ
อันนี้เราเก็บเสียงทุกอิริยาบถนะ
อ๋อครับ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 
ส่งเธอเข้านอนใต้แสงดวงจันทร์ส่อง ส่งใจ ให้เธอเก็บเอาไว้ก่อนนอนโบกมือ bye bye คืนนี้ขอลาก่อน
เพลงจบแล้ว
อ้าวจบแล้ว
จบแล้ว
โอ้
ได้อัดอะไรไหม
โทษที โทษทีอ่านแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้นอน
อัดนะ อ๋อ
อ่า
เหรอเสร็จแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วโอเคสวัสดีครับเพ
ครับ
จบแล้วนะน่ะ กลับแล้วนะ ครับวันนี้ครับวันหยุดสุดจี๊ด ก็พามาจี๊ดห้องอัดเสียงของพี่ผมเองครับพี่ภพวงคอนเฟิร์ม เอาอย่างนี้ดีกว่า ครั้งหน้าผมจะพาไปจี๊ดที่ไหนเดี๋ยว ตามกันเรื่อยๆครับกับช่องจี๊ดทีวีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ไม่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  edit ไม่อะไรเลยนะ ไม่ edit แล้วนะ
มาอย่างเงี้ยแหละฮะสุดนักร้องเราสุดยอดครับ
โอเค ครับโอเค
เจอกันครับ
ไป
อ้ายคนกระจอกอ้ายมันคนกระจอก เจ้าหูไว้นะ ผู้บ่เคยแค่กับชีวิตแม้กระทั่งน้องสาว อยู่ไปวันๆบ่มีอนาคต ทบทวนให้ดีนะเจ้าบ่ได้เรื่องบ่ได้ราว จะเอายังคนอย่างอาย